ตอนนี้ผมอยู่ที่สาขาเวชศาสตร์ฟื้นฟูหัวใจครับ นี่คืออาจารย์แพทย์ประจำสาขานี้ครับ แพทย์หญิงธนิษฐาธนาเกียรติภิญโญครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ครับ หัวใจต้องมาฟื้นฟูด้วยเหรอครับ
ค่ะ มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องมาฟื้นฟู
เหรอฮะ
เพราะว่า อ่า คนเป็นโรคหัวใจเนี่ย พอเขาเป็นโรคหัวใจแล้วเขาก็จะมีอาการเหนื่อยง่ายบางคนเวลาทำอะไรนิดอะไรหน่อย
ครับ อืม
นอกจากเหนื่อยแล้วก็จะมีอาการแน่นหน้าอกร่วมด้วย
ครับ
แล้วบางคนถึงขั้นจะต้องมานอนโรงพยาบาลในช่วงที่มีอาการ
ครับ อืม
คนไข้ก็จะมีความรู้สึกกลัวแล้วก็กังวลว่าถ้าเขาไปทำอะไรแล้วเนี่ยจะทำให้เกิดอันตราย
อืม ครับ อ๋อ
ทำให้อาจจะถึงขั้นเสียชีวิตหรือเปล่าเขาก็จะไม่กล้าทำอะไร
ครับ ก็จะมาอยู่ที่นี่ใกล้ๆคุณหมอให้คุณหมอดูแลใช่ไหม่ฮะแล้วหน่วยนี้ก็คือมาเพื่อจะมาทำให้หัวใจแข็งแรงขึ้นแบบนี้เหรอฮะ
ใช ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าการออกกำลังกายอย่างที่เราทราบว่าทำให้ร่างกายรวมถึงหัวใจเนี่ยมีความแข็งแรงมากขึ้นค่ะ
ครับ อืม ครับ ครับ จริงๆแล้วถ้าจะว่าไปทุกคนที่จะออกกำลังกายแล้วคิดว่าโอ้โฮจะต้องลดน้ำหนักจะต้องออกให้มากขึ้นเนี่ยก็ควรจะมารู้จักกระบวนการพวกนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ รู้ว่าการออกกำลังกายมีขั้นตอนที่ถูกต้องอย่างไรเพราะจริงๆแล้วไม่ใช่ทุกคนที่จะทราบว่าขั้นตอนของการออกกำลังกายที่ถูกต้องเนี่ยจะต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ
ครับ อืม ครับ อื มดีเลยครับคือทั้งเป็นโรคหัวใจหรือไม่เป็นก็มีโอกาสทั้งนั้นอย่างผมนี่จะต้องต้องรู้อะไรไหมครับ
เอ่อจริงๆ
อย่างงี้ถือว่าอ้วนไหมครับ
จริงๆ อย่างคุณแอดก็ดูสมส่วนดีแล้วนะคะ
เหรอครับ
ดูแข็งแรงดีค่ะ
ครับ แต่หัวใจอาจจะมีอะไรซ่อนอยู่อย่างงี้จะมีโอกาสรู้ไหมครับ
อ่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจค่ะ
เหรอ
อาจจะมีนิดหน่อยอาจจะเป็นหัวใจง่ายหรือหัวใจอะไรสักอย่างหนึ่งค่ะ
ครับ โอ้โฮหัวใจหัก <laughs> นะครับอ๋อเพราะฉะนั้นก็คือกระบวนการพวกนี้จะบอกเราได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ พอจะบอกได้บ้าง
ครับ งั้นขอเอาตัวเองเป็น หนูทดลองของของสาขานี้ได้ไหมครับ
อ๋อ ค่ะ ด้วยความยินดีเลยค่ะ
ดูว่าผมมีอาการแล้วอาจจะต้องมีความเสี่ยงเนี่ยครับมาถึงจะต้องเจออะไรบ้าง
ได้ค่ะงั้นเชิญคุณแอดทางนี้ก่อนเลยค่ะค่ะ
ครับ ดีครับ
ไม่ต้องกลัวนะคะ เราไม่มีไฟฟ้าอะไรเข้าไปในตัวนะคะ
แต่สายเหมือนมีนะครับ
ไม่มีค่ะ เรารับเรารับออกอย่างเดียว
<laughs>
เราไม่มีใส่อะไรเข้าไปค่ะ
อ๋อเหรอ ครับ อันนี้จะบอกอะไรมั่งครับ
อ่า อันนี้บอกหลักๆคือบอกคลื่นไฟฟ้าหัวใจ ว่ามีการเต้นของหัวใจผิดปกติหรือเปล่าจังหวะผิดปกติไหม
อ๋อ ครับ
มีลักษณะของกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดหรือเปล่าในระหว่างการออกกำลังกาย
อ๋อ ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยสัญญาณต่างๆก็จะไปออกที่จอควบคุมที่โต๊ะกลางนะคะ
ครับ
ในระหว่างที่ออกกำลังกายก็จะเราสามารถดูได้ตลอดเวลา
อ๋อครับ อื
ค่ะว่ามีอะไรผิดปกติหรือไม่
ม ครับ
ถ้ามีผิดปกติเราก็จะได้รีบลดการออกกำลังกายลง
ครับอันนี้คือเพื่อดูว่าการออกกำลังกายสำหรับสำหรับอย่างตัวผมเนี่ยที่เหมาะสม
ค่ะ
ถ้าอย่างงี้มากไป หรือว่าอันเพิ่มได้อีกหน่อย
ใช่ค่ะ
ยังไม่มีการผิดปกติอะไรอย่างงี้
ใช่ค่ะ เราก็จะสามารถเพิ่มความหนัก
ครับ
ได้เรื่อยๆค่ะ
อืม
ค่ะ ก็เดี๋ยวพี่แอดลองขึ้นสายพานดูนะคะ
นี้เลยนะฮะ
อ่าค่ะ ตอนเริ่มออกกำลังกายเราก็จะเริ่มวอร์มก่อนช้าๆก่อน
ช้าๆก่อน
สำคัญมากสำหรับคนที่เป็นโรคหัวใจจะต้องมีการ
ครับ
warm up ก่อนเสมอ
อืม
เพื่อให้ร่างกายอบอุ่นร่างกายก่อน แล้วก็เตรียมพร้อมหัวใจให้พร้อมต่อการออกกำลังกายนะคะ
ครับ อืม
ปกติเราก็จะให้วอร์มประมาณ ห้าถึงสิบ นาที ยิ่งอาการของความรุนแรงของโรคหัวใจยิ่งมาก
ครับ
เราจะยิ่งให้วอร์มนานขึ้น
ครับ ก็คือเดินช้าแบบนี้ไปก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ค่อยๆช้านะคะ
ครับ
สมมุติเราวอร์มครบ ห้านาทีแล้ว
อา
เราเพิ่มนะคะ
ครับ
เราก็จะเพิ่มละ เราก็จะเริ่มจากถามไปเรื่อยๆ แล้วก็ค่อยๆเพิ่มดูว่าในระดับเนี้ยยังโอเคไหม
ครับ อืม
นะคะ ถ้ายังโอเคไม่ไวจนเกินไปก็
คำว่ายังโอเคไหม หมายถึงว่าผมสามารถประเมินได้ด้วยตัวเองเหรอครับว่า
ใช่แล้วก็
อืม
วิธีง่ายๆคือคนไข้ยังสามารถโต้ตอบกับเราได้แสดงว่าเขายังไม่เหนื่อยมาก
ครับ
ดูจากลักษณะการพูด เพราะว่าถ้าเกิดเริ่มเหนื่อยมากก็จะเริ่มพูดได้สั้นลง ก็จะเหนื่อยมากจนพูดไม่ถ้าเหนื่อยมากๆก็จะพูดไม่ออก
<laughs> อา เออคือ
อันนั้นคือเหนื่อยจนเกินไป
ครับ อืม
อาจจะหนักไปสำหรับคนที่เป็นโรคหัวใจอะ
ครับ
Warm up ไปแล้ว ตอนหยุดเราก็ ต้องมี cool down ค่ะ
Warm down อา
ก็ต้องค่อยๆผ่อนเหมือนเดิมค่ะ อย่างน้อยก็คือประมาณ ห้า นาที ให้หัวใจค่อยๆปรับตัว
ครับ คือไม่ใช่จากวิ่งเร็วแล้วก็มาหยุดทันทีเลยไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะถ้าสังเกตถ้าเราลองทำอย่างนั้น แม้แต่ในคนปกตินะคะเราจะรู้สึกว่าถ้าเกิดเราไม่มีภาวะ
ครับ
ไม่ ไม่ค่อยๆผ่อนลงเนี่ย
ครับ
ลงมาเดินกับพื้นแล้วจะตัวลอยๆ
อาใช่ครับ
เหมือนวูบวูบใช่ค่ะ
นึกว่าตัวเองลอยได้
อันนั้นคือเวลาที่เราออกกำลังกายเนี่ยเลือดจะไปเลี้ยงที่แขนที่ขาเยอะ
แต่เดี๋ยววูบ ครับ
นะคะ แล้วพอเราหยุดทันทีเนี่ยเลือดจะไหลกลับไปที่หัวใจได้ไม่ทัน ทำให้เราความดันต่ำแล้วก็รู้สึกงงๆวูบๆได้นะคะ
อ๋อ อื มครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้คือส่วนสำคัญอีกอันหนึ่งที่เราจะต้องเน้นกับคนไข้เสมอ
ครับ อืม
ค่ะ หลังจากออกกำลังกายเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาดูผลว่ามีอะไรผิดปกติไหมในระหว่างที่คุณแอดออกกำลังกาย
ครับ เป็นยังไงบ้างครับ
นะคะ ก็จอนี้จะเป็นจอรวมนะคะแสดงผลรวมของคนไข้ทุกคนที่ตอนนี้กำลังออกกำลังกายอยู่
ครับ ครับ
มาสวิชมาที่จอนี้มาดูของคุณแอดเลยแล้วกัน
จอใหญ่นี้นะครับอ๋อ
ใช่ค่ะ ดูที่จอนี้นะคะ
ครับ
ขณะนี้การเต้นของหัวใจก็อยู่ในเกณฑ์ปกติดี
ครับ ดูดู
เต้น
ดูจากตรงไหนที่เต้นปกติครับ
อ่า นี่คือความเร็วของการเต้นชีพจรที่เต้นอยู่
อ๋อ
เจ็ดสิบ กว่าถึง แปดสิบ ครั้งนะคะ
ครับอืม
แล้วก็ดูรูปดูกราฟก็อยู่ในเกณฑ์ปกติ
ครับ อื
มีความสม่ำเสมอดี
ม
ไม่มีผิดจังหวะ
เนี่ยครับ เส้นกราฟมันเท่ากันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้มีขึ้นลงอะไร
ใช่ค่ะส่วนตอนที่ช่วงออกกำลังกายมีอะไรผิดปกติไหม
อ๋อ
เราสามารถคลิกไปดูย้อนหลังได้ช่วงที่ออกกำลังกายน่าจะเป็นช่วงที่
โอ้
baseline ไม่ค่อยเรียบ เพราะว่ามีการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวเท่าที่ดูก็อยู่ในเกณฑ์ปกติดีไม่มีอะไรที่ผิดปกติ
ครับ อ๋อ ครับ อืม
ค่ะแล้วก็จะดูตรงนี้ก็จะมีเวลาบอก
ครับ
ว่าช่วงนั้นที่คนไข้ทำเนี่ยทำอะไรอยู่ค่ะ
อืมครับ
แล้วออกซิเจนเป็นยังไงตรงนี้เขาก็จะโชว์อยู่ในกราฟ
เป็นยังไงบ้างครับ
ออกซิเจน เก้ ก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
เก้าสิบเก้า นี่พอดีไหมฮะ มากหรือน้อยไปเลยดีเลยเหรอฮะ
ดีเลยค่ะดีเลยดีเลย
คนปกติควรจะเท่าไหร่ครับ
คือคนปกติก็จะอยู่ในช่วงประมาณมากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป
อ๋อ
ค่ะ ถึงร้อย
ครับ
ร้อยนี่คือดีสุดๆ
เหรอครับ ทีนี้ถ้าเกิดมีปัญหาเนี่ย เราจะเห็นที่หน้าจอเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้าง ตัวเลขค่าไหนจะเป็นยังไงฮะ ถ้ามีปัญหา
นี้เป็นตัวอย่างคนไข้คนหนึ่งนะคะที่ผิดปกตินะคะ
ครับ ฮะ ครับ
นะคะ เราก็จะสังเกตว่าลักษณะการเต้นของหัวใจจะมีความห่างที่ไม่สม่ำเสมอ
อืม อ๋อใช่ๆๆ มีช่วงที่แคบแล้วกว้างแบบนี้
ใช่ค่ะ
แล้วเส้นก็ดูยุ่งๆเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ก็อันเนี้ยอาจจะทำให้คนไข้มีอาการผิดปกติในระหว่างออกกำลังกาย เขาอาจจะรู้สึกว่าหัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ
ครับ
รู้สึกใจสั่นนะคะ
อืมครับ
เราก็จะย้อนกลับไปถามว่าระหว่างที่คนไข้ออกกำลังกายแล้วมีลักษณะการเต้นของหัวใจผิดปกติอย่างเงี้ยเขามีอาการอะไรไหม
ครับ อืม
การที่มาออกกำลังที่เนี่ยส่วนใหญ่คนไข้เราจะได้รับการวินิจฉัยมาก่อนแล้วว่าเป็นโรคหัวใจ
ครับ
แพทย์มักจะแนะนำว่าให้คนไข้ไปออกกำลังกายนะ
ครับ
แต่แนะนำโดยการแนะนำใช้คำพูดว่าเนี่ยคุณเป็นโรคหัวใจแล้วนะคุณควรจะไปออกกำลังกายเพื่อให้หัวใจแข็งแรงขึ้นให้ร่างกายแข็งแรงขึ้น
อืม ครับ อืม ครับ
แต่ปัญหาก็คือคนไข้เขาไม่ทราบว่าแล้วเขาจะไปออกกำลังกายได้แค่ไหนล่ะ เขาถึงจะปลอดภัย
อืม งั้นมาที่นี่เนี่ยมาฟื้นฟูแล้วก็ทำให้มั่นใจมากขึ้นใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ว่าลิมิตของเราอยู่ตรงไหนขีดเส้นของเราไม่ควรเกินตรงไหนอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ คนไข้จะเห็นภาพว่ารู้ว่าจะต้องทำยังไงคือมาที่นี่เราให้ปฏิบัติจริง
ฮะ ครับ ครับ
แล้วก็มีคนช่วยดูแลว่าเขาปลอดภัยจริง
ครับ
ค่ะ
แล้วประโยชน์ของการฟื้นฟูฮะ ฟื้นฟูไปถึงระดับที่ที่สุดหัวใจจะกลับมาแข็งแรงได้มากแค่ไหนยังไงฮะ
ถามว่าทำให้หัวใจกลับมาแข็งแรงไม่ป่วยเลยใช่ไหมไม่ใช่ค่ะแต่ทำให้หัวใจแข็งแรงขึ้น
ครับ ฮะ
สามารถทำงานที่เคยมีข้อจำกัดในการทำ
อืม
ทำได้ดีขึ้น ทำได้นานขึ้น
ครับ อืม
นะคะ แล้วก็รวมๆแล้วเนี่ยเราพบว่าจากงานวิจัย
ครับ
หลังจากออกกำลังกายต่อเนื่องกันในระยะยาวเนี่ยทำให้โอกาสของคนไข้ที่จะเสียชีวิตจากการเป็นโรคหัวใจเนี่ยลดลงค่ะ
อ๋อ อ๋อ ฮะ
แล้วก็คุณภาพชีวิตต่างๆดีขึ้น
แม่เห็นวันนี้เลยนะครับ เรื่องหัวใจเป็นเรื่องละเอียดอ่อน เราต้องดูแลอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะยิ่งผู้ป่วยที่มีอาการโรคหัวใจผ่าตัดมา
ค่ะ
หรือคนที่อาจจะมีอาการโรคหัวใจแฝงอยู่โดยไม่รู้ตัว
ใช่ค่ะ
นะครับ เลยต้องแยกมาเป็นเวชศาสตร์ฟื้นฟูหัวใจเฉพาะใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
จากเวชศาสตร์ฟื้นฟูทั่วไปด้วย
ค่ะ
ครับผม ขอบคุณอาจารย์มากๆนะครับ ที่วันนี้ให้เวลาแล้วก็พาผมไปทดสอบจนพบว่าหัวใจเรายังปกติ
ค่ะ
<laughs> นะครับ ขอบคุณมากๆครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
การทำบอลลูนขยายเส้นเลือดหัวใจนั้น โดยที่ตำแหน่งที่มีการตีบตันนั้นก็ใช้ลวดใส่เข้าไปที่เส้นเลือด
ครับ
หลังจากนั้นใช้บอลลูนไปแล้วก็ถ่างขยายออก ทำเสร็จภายในหนึ่งชั่วโมง
ครับ
ข้อเสียก็คืออาจจะมีการตีบซ้ำ
แต่คุณหมอบอกวันนี้มีข่าวดีอยากจะมาบอกทุกคนด้วยใช่ไหมอาจจะเป็นข่าวดีในข่าวร้าย
ครับ